อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ โครงการคนละครึ่งเฟส 3 จะกลับมาเปิดลงทะเบียนอีกครั้งในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นี้นะครับ หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะตื่นมาลงทะเบียนกันใหม่อีกแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่หลายคนไม่สามารถที่จะลงทะเบียนในเฟสที่ 1 และเฟสที่ 2 ได้ เนื่องจากติดปัญหาไม่ได้รับ sms ยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งทำให้พลาดโอกาสในการรับสิทธิ์คนละครึ่งที่มีจำนวนถึง 3,000 บาทไปอย่างน่าเสียดาย เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด วันนี้เว็บไซต์ Bkklovehoro จึงจะมาเตรียมแก้ไขปัญหาให้ทุกคนได้ทราบกันครับ มาดูกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่วิธีการแก้ไขปัญหา ไม่ได้รับ sms ยืนยันสิทธิ์คนละครึ่ง เรามาดูกันก่อนนะครับว่า ปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดปัญหาไม่ได้รับ sms ข้อแรกอาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะครับ ปัญหาอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรเนี่ยเป็นหนึ่งในปัญหาที่หลายคนมองข้าม แต่ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้เราไม่ได้รับข้อความ sms เพื่อยืนยันสิทธิ์คนละครึ่ง โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ที่อับสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับก็คือการที่เราอาจจะหาพื้นที่ที่สามารถรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีความจำเป็นในการที่เราจะต้องได้รับ sms ภายในระยะเวลาที่จำกัด ข้อ 2 ก็คือเราไม่ได้รับ sms เพราะว่าเครือข่ายมือถือขัดข้อง นี่คือปัญหาที่แก้ไขได้ยากมากนะครับ เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในการสมัครคนละครึ่งเฟส 1 แล้วก็เฟส 2 ก็คือเครือข่ายมือถือ เป็นระบบล่มเนื่องจากมีผู้ใช้งานเยอะเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาเครือข่ายมือถือขัดข้อง ก็คงทำอะไรไม่ได้มากนอกจากการโทรร้องเรียนไปที่ call center ของแต่ละค่ายมือถือนะครับ สมมุติก็คือถ้าเกิดเราต้องการที่จะโทรหา AIS Call Center ให้เรากด 1175 DTAC Call Center 1678 True Move H Call Center 1242 นะครับสำหรับอีกเหตุผลหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้รับ sms ยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ก็คือมือถือเราเองนี่แหละมีปัญหา ซึ่งการที่มือถือเรามีปัญหาเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเกิดจากสภาพมือถือที่เก่าทำให้ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือว่าตัวซอฟต์แวร์ของโทรศัพท์มือถืออาจจะมีปัญหานะครับ โดยเฉพาะมือถือที่เสียหายจากการที่โดนน้ำหรือว่าโดนไวรัส เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราพบว่าปัญหาอาจจะเกิดขึ้นจากมือถือของเรา วิธีการรีสตาร์ทเครื่อง ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการที่จะ แก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ได้นะครับส่วนการใส่เบอร์เพื่อนหรือว่าญาติผมไม่แนะนำเพราะว่าการสมัครคนละครึ่งเบอร์มือถือของเราเนี่ยมันสามารถสมัครได้จำกัดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ควรจะใช้เบอร์มือถือของเราเองนะครับ อีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราหาข้อความ sms ไม่เจอเพราะว่ามือถือของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยข้อความ sms เต็มไปหมดเลยอันนี้วิธีนี้ก็ถือว่าให้เราพยายามค้นหาดูก่อนนะครับว่า sms ที่ส่งมาจากตัวคนละครึ่งเนี่ยมันอยู่ในกล่องข้อความ sms ของเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะเตรียมตัวเพื่อรับข้อความ sms เนี่ยก่อนที่เราจะลงทะเบียนก็อาจจะใช้เวลาในการลบข้อความเก่าๆหรือว่าข้อความโฆษณาทิ้งไปก่อนนะครับ สำหรับปัจจัยอีกหนึ่งประการหนึ่งที่ทำให้เราไม่ได้รับ sms ยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งนะครับก็คือเพราะว่าเราลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง คือการที่เราจะได้รับข้อความ sms เพื่อยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งก็คือเราจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com เท่านั้นนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนคนละครึ่งผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยเราจะได้รับตัว ข้อความแจ้งเตือนจากแอป แทน sms นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับข้อความแจ้งเตือนเนี่ยให้เราเข้าไปที่ ตัว setting ของมือถือของเรานะครับแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนจากแอปเป๋าตังเราก็จะได้รับการแจ้งเตือนจากแอปเป๋าตัง แทนการแจ้งเตือนจากตัว sms นะครับ ซึ่งผมหวังว่าทุกคนจะสามารถสมัครคนละครึ่งเฟส 3 ได้อย่าง เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้เว็บไซต์ Bkklovehoro ก็ขอลาไปเท่านี้ จนกว่าเราจะพบกันอีกสวัสดีครับ